เอาละครับ เรามาลองฟังเรื่องราวของเพื่อนสองคนนี้กันดีกว่า การเดินทางของพวกเขาเนี่ยนะครับ ไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ และมันก็จะเปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอดกาลเลย เรื่องมันเริ่มขึ้นกลางงานเทศกาลเลยครับ ที่ที่ใครๆก็กำลังสนุกสนานกัน แต่เพื่อนสนิทสองคนนี้กลับรู้สึกว่า เอ๊ะ จิตใจมันว่างเปล่า ความสุขตรงหน้านี้มันเหมือนจะเป็นแค่ภาพลวงตาที่เดี๋ยวก็จางหายไป แต่ความรู้สึกเบื่อหน่ายนี่แหละครับ กลายเป็นจุดเปลี่ยนเลย มันไม่ได้ทำให้พวกเขาสิ้นหวังนะ แต่กลับจุดประกายให้เกิดการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ เพื่อออกตามหาความจริงที่มันยั่งยืนกว่าความสุขชั่วครั้งชั่วคราว ตอนแรกเนี่ย เขาก็ไปเรียนกับอาจารย์ดังเลยนะครับ แต่พอเรียนจนหมดสิ้นความรู้ของอาจารย์แล้ว ก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายอยู่ดี ก็เลยมาสัญญากันครับ เป็นคำสัญญาที่หนักแน่นมากว่า ถ้าใครเจอทางสว่างก่อน จะต้องกลับมาบอกเพื่อน แล้ววันหนึ่งครับ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปจริง ๆ ในขณะที่เพื่อนคนหนึ่งกำลังเดินอยู่เนี่ย เขาบังเอิญได้เจอกับพระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งท่านมีท่วงท่าที่สงบนิ่งมาก เป็นความสงบที่เขาไม่เคยสัมผัสจากใครมาก่อนเลย คือเห็นแล้วแบบประทับใจมากครับ ก็เลยรอรอจนท่านฉันเสร็จ แล้วก็เข้าไปถามคำถามเดียวเลยคำถามที่จะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล อะไรคือแก่นคำสอนของพระอาจารย์ท่านหรือครับ คำตอบที่ได้มาเนี่ยนะครับ มันสั้นๆ ง่าย ๆเลย แต่ว่ามันทรงพลังมาก ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะมีเหตุ และมันก็จะดับไปเมื่อเหตุดับ โอ้โห แค่ประโยคสั้นๆนี่แหละครับ เหมือนเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่ทำให้เห็นภาพรวมทั้งหมด เหมือนเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลย พอเข้าใจปุ๊บนะ ไม่รอช้าเลยครับ รีบวิ่งไปหาเพื่อนรักทันที และพอเพื่อนได้ฟังก็เก็ตทันทีเหมือนกัน ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลย ทั้งสองคนรู้ได้โดยสัญชาตญาณว่า นี่แหละคือสิ่งที่ตามหามาตลอด ต้องไปหาเจ้าของคำสอนนี้ให้ได้ การตัดสินใจครั้งนี้ก็สร้างแรงกระเพื่อมเหมือนกันนะ พวกเขากับลูกศิษย์คนอื่น ๆ ที่เห็นด้วย ก็เลยอำลาอาจารย์เก่า แล้วก็ออกเดินทางครั้งใหม่ เพื่อไปพบกับผู้ที่สามารถไขปริศนาแห่งการเกิดและดับนี้ได้จริง ๆ แล้วภาพที่น่าทึ่งก็คือ ขณะที่พวกเขากำลังเดินทางไปเนี่ย พระศาสดาท่านมองเห็นมาแต่ไกลเลย แล้วก็รู้ทันทีว่าสองคนนี้แหละ คือคนที่ใช่ ท่านถึงกับประกาศกับเหล่าสาวกเลยว่าสองคนที่จะมาเป็นกำลังสำคัญของเรากำลังเดินทางมาแล้วนะ พอมาถึงก็บวชเลยครับ แล้วก็ได้ชื่อใหม่ กลายเป็นกำลังหลักที่สำคัญมากๆ คนหนึ่งเนี่ยจะเด่นเรื่องปัญญา เปรียบเหมือนเป็นมันสมองเลย ส่วนอีกคนก็จะเก่งเรื่องพลังจิต เหมือนเป็นแขนขาที่ทรงพลังมาช่วยกันทำงานอย่างสมบูรณ์แบบ พอคณะสงฆ์เริ่มใหญ่ขึ้น ก็มีเหตุการณ์มหัศจรรย์เกิดขึ้นอีกครับ เป็นเหตุการณ์ที่จะวางรากฐานสำคัญให้กับคำสอนนี้ให้มั่นคงไปตลอดกาลเลย ลองนึกภาพตามนะครับ อยู่ดีๆ ก็มีพระสาวกที่บรรลุธรรมแล้วมาประชุมพร้อมกันถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป โอ้โห เป็นภาพที่น่าทึ่งมากๆ การรวมตัวครั้งนี้มันไม่ธรรมดาเลยครับ มันพิเศษมากๆ ด้วยเหตุผล สี่ อย่าง คือหนึ่งทุกคนเป็นพระอรหันต์หมดแล้ว สอง ทุกคนบวชโดยตรงกับพระศาสดา สาม อันนี้พีคสุดคือมากันเองไม่มีใครนัดเลย แล้วก็ สี่ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในวันพระจันทร์เต็มดวงเดือน สาม พอดีเป๊ะ มันเหมือนถูกจัดวางไว้เลยครับ ในโอกาสพิเศษแบบนี้แหละครับ พระศาสดาก็เลยมอบสิ่งที่เรียกว่าเป็นหัวใจของคำสอนทั้งหมดให้เลย ซึ่งก็คือหลักการง่ายๆ แค่ สาม ข้อเท่านั้นเอง หนึ่ง คือเลิกทำชั่ว สอง คือทำแต่ความดี และ สาม ทำใจของเราให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ง่ายๆ แค่นี้เลย แต่ลึกซึ้งมากครับ พอมีหลักการที่ชัดเจนแล้วคำสอนก็เริ่มแพร่หลายออกไปไกลขึ้น แล้วก็มีจุดเปลี่ยนอีกครั้ง เมื่อมีคนมาทูลเชิญให้ท่านกลับไปที่บ้านเกิดของท่านเอง การกลับบ้านครั้งนี้ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับ เพราะท่านไม่ได้ไปคนเดียว แต่มีพระสงฆ์ตามไปด้วยถึง สองหมื่น รูป เป็นขบวนที่ใหญ่มาก ใช้เวลาเดินทางตั้ง สอง เดือนเต็มๆกว่าจะถึง ภาพของพระสงฆ์สองหมื่น รูปที่เดินอย่างสงบเข้าไปในเมือง มันต้องเป็นภาพที่น่าทึ่งมากแน่ๆครับ มันไม่ใช่แค่การกลับบ้านธรรมดา แต่มันคือการประกาศว่ายุคใหม่แห่งปัญญาและความเมตตาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เรื่องราวทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นจากเพื่อนแค่สองคนเองนะครับ ที่ตั้งคำถามกับความสุขฉาบฉวย จนกลายมาเป็นปรัชญาที่ยิ่งใหญ่ แล้วมันก็ทิ้งคำถามไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกันว่า ในชีวิตวุ่นๆของเราทุกวันนี้เนี่ย เราจะเอาหลักการง่ายๆ สาม ข้อนี้ทำดี ละชั่วทำใจให้ใส มาใช้กับชีวิตเราได้ยังไงบ้าง และทุกคนล่ะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้าง ลองมาแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ในคอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรื่องราวที่เรานำมาเล่าให้ฟังนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วย แล้วก็อาจจะลองแชร์ไปให้เพื่อนๆ หรือคนที่เรารักได้